อ่านะครับ เดี๋ยวกลับมารับชมกันต่อนะครับ กับการเปลี่ยนซีลโช้คและแกนโช้คนะครับ Honda Nova Sonic นะฮะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงนะครับ นักศึกษารอบเช้ารอบบ่ายก็กลับบ้านไปหมดแล้วนะครับ ก็เหลือครูกับพี่ปุ้ยอยู่สองคนนะฮะระหว่างรอนักศึกษารอบค่ำมานะครับ ก็ให้เอากระบอกโช้คไปล้างทำความสะอาด และที่ต้องเน้นเลยคือตรงปากกระบอกท่านต้องขูดทำความสะอาดให้ดี ส่วนข้างในเนี่ยที่มันจะเสียดสีกับแกนเนี่ยก็คือก็ต้องล้างทำความสะอาดให้ดีด้วยเช่นกัน นะอ้าวทีนี้พอล้างทำความสะอาดเสร็จ คลิปนี้ก็คือจะเปลี่ยนนะครับ ซีลแล้วก็ยางกันฝุ่น ส่วนสปริงหรือกิ๊บล็อกเราไม่ได้เปลี่ยนสปริงกิ๊บล็อกล้างหรือยังครับ อ่าโอเคนะครับ ก็ครูก็ตัดซองบรรจุภัณฑ์ออก จากนั้นนะครับครูก็จะใส่ซีล อันนี้ที่พี่ปุ้ยไปซื้อมานี่ซีลกับกันฝุ่นแท้นะครับ ชุดหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทนะนะครับ ก็ เอาจาระบีทาที่ขอบซีล หรือทาที่ปากกระบอกก็ได้แล้วแต่เราสะดวก และที่สำคัญก็คือ เวลาเราจะใช้เครื่องมือ เวลาเราเครื่องมือกับซีลใส่ใส่ให้ถูกด้าน โดยให้ด้านที่เป็นยี่ห้อเป็นเบอร์ เป็นตัวเลขอยู่ทางด้านบน อันนี้คือด้านบน ทางด้านล่างจะไม่มีอะไรนะครับ นะอ้าว ใส่ เสร็จแล้วนะครับ ครูจะทาจระบี ที่ขอบซีลบางๆ อ่ะนะครับ ก็ วางเครื่องมือกับซีลลงไปนะครับ จับตุ้มให้ดีนะครับ ยกขึ้น ถ้าเราล้างสะอาดดี เครื่องมือดีกระแทกไม่เกินสามทีนะครับอ้าว หนึ่ง สอง สาม
ลงมาแล้ว
นะครับ ซีลก็จะลงไปนั่งกระบารุ่นนี้ไม่มีแหวนรองเหมือนพวกตระกูลเวฟรุ่นใหม่ๆนะครับ ซีลลงไปนั่งบ่าเรียบร้อย พอซีลลงไปนั่งบ่าเรียบร้อยนะครับ ครูก็จะใส่ตัว กิ๊บล็อกแหวนล็อกสปริงล็อกแล้วแต่เราจะเรียก นะครับอ่าครูก็ใส่ เนี่ยนะตอนเวลามันลงไปล็อกมันจะดังคลิกคลิกนี่เรียกคลิปล็อกนะครับจากนั้นครูก็จะใส่ยางกันฝุ่นหรือเราจะเรียกซีลกันฝุ่นก็ได้ก็ไม่ได้ผิดอะไร อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับถ้าเราล้างปากกระบอกไว้สะอาดก็คือเอามือวางลงไปเอามือตบเอาอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยนะครับมันก็จะลงไปสนิทเรียบร้อยนะครับอีกข้างหนึ่งก็จะทำเหมือนกันเพราะนั้นเดี๋ยวครูถ่ายให้ดูตรงนี้แค่ข้างเดียวพอนะครับจะได้ไม่เสียเวลาท่านผู้ชมนะครับ อ่านะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่ครูนะครับใส่ซีล กิ๊บล็อกกับยางกันฝุ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับครูก็จะมาทำการประกอบกระบอกโช้คเข้ากับแกนโช้คเดี๋ยวพี่ปุ้ยย้ายตัวล็อกลูกสูบมาไว้ที่โช้คข้างขวา กระแทกลงไปหน่อยครับ อันนี้โดยส่วนตัวครูเวลาครูทำงานนะครับถ้างานมันยังไม่เสร็จเนี่ยคือครูจะใส่ตัวพลาสติกกันไว้ก่อนอย่างนี้นะครับอ่า ก็เราก็จะเอากระบอกโช้คที่เปลี่ยนซีลอะไรเรียบร้อยนะครับเข้าไปติดตั้ง ทีนี้เวลาติดตั้งเนี่ยเนื่องจากว่า นะครับ ของ Honda Nova Sonic เนี่ย มันมีบูชที่รองอยู่ปลายลูกสูบตรงนี้ นี่นะครับนี่มันมีบูชรองอยู่เราก็จะต้องใส่บูชตัวนี้เอาไว้นะครับไม่ใช่ลืมนะครับต้องใส่บูช ทีนี้ปัญหามันก็มีครับคือบูชตัวเนี้ยมันทำไมครับเนี่ย มันชอบร่วงมันชอบหล่น นะมันก็มีวิธีการคือบางท่านอาจจะเอาจระบีมาแต้มมาทา บางท่านอาจจะใช้วิธีทำไมครับเอาน็อตใส่เข้าไปก่อนแล้วก็หย่อนในตัวบูชตัวนี้ลงไปอันนี้แล้วแต่การบริหารจัดการของแต่ละคนนะครับ ก็ครูอธิบายอย่างนี้นะครับใส่บูช พอใส่บูชเสร็จให้เราสวมกระบอก ซึ่งเวลาใส่กระบอกเนี่ยใส่กระบอกให้ถูกข้างนะครับโซนิกเนี่ยจานดิสมันอยู่ข้างขวากระบอกโช้คก็จะต้องเป็นฝั่งที่มีตัวนี้นะครับหูคาลิปเปอร์เบรก ไม่ใช่ท่านเอากระบอกข้างขวาไปใส่ข้างซ้ายขันเติมน้ำมันโช้คเรียบร้อยนะครับอันนั้นท่านก็ต้องรื้อใหม่ นี่นะ โอเคนะ อ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาต แต้มจระบีไว้เล็กน้อยนะครับ อ่ะขนาดแต้มยังร่วงเลยนะครับ อ่ะ พอแต้มจระบีเสร็จนะครับครูก็จะใส่ กระบอกอ่ะ อ่ะร่วงนะครับ เนี่ยนะมันทำมาแล้วมันไม่แน่น นะครับ พอเราใส่กระบอกเข้าไปได้เสร็จนะครับเราก็จะทำการใส่ น็อต นะอันเนี้ยข้างขวานะครับตอนรื้อออกมานักศึกษาแจ้งว่ามันไม่มีแหวนทองแดงมานะครับอันนี้คือเราก็ต้องหาใส่ แล้วอย่างที่ครูเคยทำไปในหลายๆคลิปว่าเดิมๆจากโรงงานเนี่ย เขาจะทาน้ำยาล็อกเกลียวหรือน้ำยากันเกลียวคายกันรั่วกันซึมแต่เราไม่มีตัวนั้นนะครับเราก็จะอนุโลมนะครับคือใช้เป็นปากเกณฑ์เหลวหรือที่เราเรียกกันติดปากว่ากาว เดี๋ยวไอ้ขั้นตอนทากาวตรงนี้ครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ อ่านะครับครูได้เอาน็อตนะครับ น็อตยึดลูกสูบนะครับทาปากเกณฑ์เหลวหรือกาวเสร็จเรียบร้อยแล้วคือครูก็ใช้ลูกบล็อกเดือยโผล่หมุนเข้าเกลียวด้วยมือจนสุด จากนั้นคือครูก็จะทำการขันแน่นนะครับ อ่าเดี๋ยวอภิสิทธิ์ช่วยช่วยล็อกลูกสูบให้ครูหน่อย เนี่ยนะครับอย่างที่ครูบอกนะครับว่าบางทีเราขันเนี่ยไอตัวลูกสูบอ่าลูกสูบมันหมุนตาม เพราะนั้นบางคนบอกว่าทำคนเดียวทำได้นะมันต้องไปจับลูกสูบอันนี้ก็ต้องทำไมครับล็อกขัดปลายด้านล่างกระบอกโชค เรามีลูกศิษย์เรามีลูกน้องอยู่เราก็วานเขานะครับอ่า ครูขันอีกทีนึงนะครับ อ่ะ แน่นแล้ว นะครับ พอมันแน่นแล้วนะครับเดี๋ยวจริงๆคือมันต้องทดสอบทั้งสองฝั่ง แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวครูทดสอบแค่ฝั่งเดียวก่อนนะครับเอาเอาลูกสูบตัวล็อกลูกสูบโชคออกครับดึงขึ้นไปเลยครับ ทดสอบยังไงนะครับให้เราดันขึ้นให้สุด แล้วดึงลงให้สุด ทั้งสองข้างมันจะต้องขึ้นสูงสุดเท่ากัน ลงต่ำสุดเท่ากัน แล้วแรงที่ใช้ในการดันและดึงต้องเท่ากัน เราไม่มีเครื่องมือมาวัดตรงนี้นะครับก็ต้องอาศัยคนทำคนคนเดียวเนี่ยแหละเป็นคนทดสอบ ไม่ใช่ข้างขวาครูดึง ข้างซ้ายพี่ปุ้ยดึงไม่ได้นะครับต้องคนคนเดียวแต่ว่าครูอาจจะดึงก่อนแล้วให้พี่ปุ้ยมาดึงทดสอบว่ามันใกล้เคียงกันไหมประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งคือมันทำเหมือนกันครูขอหยุดวิดีโอไว้นะครับ อ่านะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับ ตอนนี้สองข้างคือครูขันน็อตยึดกระบอกโช้คข้างล่างเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาทดสอบดูนะครับ ข้างซ้าย โทษ ข้างขวารถกันละกัน ข้างขวา ข้างซ้าย นะครับ ขึ้น ดึงลง ขึ้น อ่า ทีนี้จากความรู้สึกของครูเนี่ยนะครับ ข้างขวาเนี่ยจะหนืดหนืดกว่าข้างซ้ายนิดนึง นะครับ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะบอกว่าสองข้างมันเท่ากันเป๊ะ เพราะว่าความถนัดของเราไม่เหมือนกัน แต่ ขึ้นสุด เท่ากัน ลงสุด เท่ากัน ทีนี้เพื่อความชัวร์ ครูก็จะเอาเพลาล้อมาใส่นี่นะ ครูครูดึงสุดทั้งสองข้าง แล้วเรามาดูว่าเรายึดแกนเนี่ยต่างๆมาได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ครูจะใส่เพลา เนี่ยเห็นไหมครับ อ่า อันนี้ก็คือสองข้างเป็นอย่างไรครับ เท่ากัน ชัวร์แล้วนะครับ พอสองข้างขึ้นเท่ากัน ลงเท่ากัน ค่าแรงที่ใช้ในการดันกับดึงลงใกล้เคียงกัน เพราะครูบอกแล้วว่าเป๊ะๆเลยมันเป็นไปไม่ได้ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเติมน้ำมันโช้คแล้วทำการไล่ลม เดี๋ยวครูสาธิตให้ดูแค่หนึ่งข้างนะครับ อ่า
เอาข้างไหนข้างนี้นะ
อ่ะ เอาข้างขวา
อันนี้อันนี้ล็อกไว้พออยู่นะอาจารย์
อ่ะ อ่า อ่า โอเค พี่ปุ้ยมาถือครับ
ยังยังไม่แน่
อ่า เดี๋ยวมอบหน้าที่ตากล้องให้พี่ปุ้ย น้ำมันโช้ค
อยู่ข้างกระป๋องอาจารย์ ข้างล่างอาจารย์ข้างล่าง ข้างล่างครับข้างล่าง
อ่านะครับ พี่ปุ้ยเขาเปิดสเปคดูนะครับ อันนี้เป็นโซนิกตัวใหม่ โซนิกนิว น้ำมันโช้คที่ใช้คือข้างละ หนึ่งร้อยสิบหก ซีซี ทีเนี้ยขวดยาเนี่ยมันจะตวงได้ครั้งละ ห้า ซีซี นะ อันนี้คือครูตวงเอาไว้ หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี แล้วเกิน หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี ไปนิดนึง ครูไม่ได้ใช้วิธีกะหรือเทเอานะครับ นั้นสองข้างมั่นใจได้เลยว่าใกล้เคียงกันแล้วให้ท่านดูสีน้ำมันนะครับ ใสสะอาด ชัดเจนนะ อ่ะ ครูทำการเปิด เปิดเสร็จก็ทำไมครับ ดื่มมาไม่ใช่นะครับก็ทำไมครับเทน้ำมันโช้ค
ไม่ เทจะ เท
หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี ลงไป อ่ะ นะท่านจะบอกว่าให้หยดจนหยดสุดท้ายเลยอะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่ะ เทลงไป นะครับจะใช้เป็นอะไรนะสลิงฉีดยาอะไรก็ได้ ทีนี้พอครูเทน้ำมันโช้คลงไปอ่ะพี่ปุ้ยถอยไป นั่งต่ำๆสิ่งที่ต้องทำคืออะไรครับที่เวลาครูบอกไปคือทำการ
ไล่ลม
ไล่ลมก็ไม่มีอะไรครับดันขึ้นนับหนึ่งดึงลงนับสองเอาประมาณสักยี่สิบอ่ะครูทำเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเพื่อให้น้ำมันที่อยู่ข้างในมันไหลลงไปข้างล่างเพราะมันมีวาล์วอยู่เป็นการไล่อากาศ พอเราทำครบยี่สิบทีเสร็จปั๊บขั้นตอนต่อไปคือทำอะไรครับ
ใส่สปริง
อ่าใส่สปริง ทีนี้ครูก็บอกไว้ตั้งแต่ตอนถอดแล้วว่า เวลาจะถอดให้เราทำไมครับ
สังเกตดูไว้
จำด้วยว่า ทีอยู่บนอยู่ล่างหรือห่างอยู่บนอยู่ล่างซึ่งคันนี้นักศึกษาเขาถอดมาเขาบอกว่า ทีอยู่ทาง
อยู่ ด้านล่าง
ด้านล่าง เราก็เอาด้านถี่นะท่านเห็นไหมครับนี่ชัดเจนเลยเนี่ยเห็นไหมครับ
เห็นจัง
ข้างบนมันห่างข้างล่างมันถี่เอาด้านถี่ทำไมครับ
ใส่ลงไป
ใส่ลงไปเวลาใส่ก็ไม่ใช่พรวน้ำมันโช้คก็จะทำไมครับ
กระชอก
กระเด็นกระชอกออกมาก็ค่อยๆปล่อยเขาลงไปอ้าวปล่อย ปั๊บ พอใส่ลงไปเสร็จปุ๊บใส่อะไรครับ
แหวน
แหวน
<laughs>
อ่าเดี๋ยวครูลองดันขึ้นมาสิแหวนจะได้ไม่กิ้งไปไกลอ่าเนี่ยนะครับใส่แหวน อ่า พอใส่แหวนเสร็จใส่อะไรครับ
ปอก
ปอกเหล็ก อ่า ตอนนี้นะข้างนี้นะครับหยุดประมาณนี้นะเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งคือครูจะใส่น้ำมันโช้คไล่ลมใส่แหวนใส่ปอกเหล็กแล้วเดี๋ยวมาดูว่าสองข้างปอกเหล็กมันโผล่มาใกล้เคียงกันไหม เดี๋ยวขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ก่อน อ่ะนะครับรับชมกันต่อนะครับตอนนี้ข้างซ้ายข้างขวา เติมน้ำมันโช้ค ไล่ลม ใส่สปริงใส่แหวนใส่ปอกเหล็กท่านผู้ชมก็ดูนะครับเนี่ย สองข้างท่านก็จะเห็นว่าไอ้ปอกเหล็กเนี่ยมันทำไมครับมันโผล่มาใกล้เคียงกัน
เคียง
คือเท่ากันมันเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าสปริงใช้ไปสปริงมันต้องทำไมครับต้องมีการล้าเกิดขึ้น
ยืด ล้ายืด
แต่ดูนะมันใกล้เคียงกัน พอมันใกล้เคียงกันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บทีนี้ก็ทำไมครับปิดฝา
ทำกลาง
นะครับ ปิดฝา
อยู่ที่พื้นจานใส่ด้ามต่อไว้
อ่า ก็เอาลูกบล็อก กับน็อตใส่ แล้วก็กด นะ หมุนเข้าเกลียว ถ้าเราใช้มือเราเนี่ยนะครับ มันจะหมุนลำบาก แต่ดูนะ คือครูหมุนเข้านะครับ นี่สบายๆนะ อันนี้ไม่ใช่ว่าครูแข็งแรงนะครับ คือมันเข้าเกลียวตามปกติ อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกัน เขามีโอลิงอยู่นะครับ อ้าว น็อตใส่ลูกบล็อก เอาลูกบล็อกสวมกับน็อตก็แล้วแต่เราจะพูด กด หมุน นะ หลังจากนั้นแน่นแล้วก็ทำไมครับ ขันให้แน่น พอเราขันให้แน่นเสร็จเรียบร้อย อ่ะพี่ปุ้ยถอยไป นั่งยองๆ สมมุติว่านะครับ ครูขันข้างบนแน่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า เพลาล้อยังเป็นยังไงอยู่
ต้องเหมือนเดิม ต้องเข้าออกง่ายอยู่
อ่า เพลาล้อยังตรงอยู่ใช่ไหมครับ เราก็ทำไมครับ มาใส่น็อตยึดอะไรครับ แฮนด์จับโช้ค
โช้ค
เขาจะมีเดือยล็อกอยู่ ใส่น็อตยึด
แผงคอบน
แผงคอบน ขันน็อตยึดแผงคอ
ล่าง
ล่าง ทั้งสองข้างทำเหมือนกัน พอเราขันน็อตยึดแฮนด์แผงคอบน แผงคอล่างเสร็จปั๊บ ก็ใส่อะไรครับ
บังโคลน
บังโคลน ใส่บังโคลนเสร็จก็ใส่อะไรครับ
ใส่ล้อ
ใส่ล้อ ใส่เพลา ติดตั้งอะไรครับ
ชุดคาลิปเปอร์เบรก
คาลิเปอร์เบรก แล้วก็ทดสอบเบรกนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับ ที่มันล็อกสายอ่อนเบรก ส่วนไอ้ที่น้ำมันโช้คก่อนหน้านี้ที่มันหกมาก็เป็นภาระของอาจารย์เขาจะต้องไปทำการล้าง นะที่โรงเรียนครูไม่มีบริการล้างอัดฉีด ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับขั้นตอนในการเปลี่ยน แกนโช้ค ซีลโช้ค ซึ่งมันเป็นโช้คแบบเต็มท่อน หรือโช้คแบบรถสปอร์ต หรือรถกระเทยรถสปอร์ต family อะไรก็ว่าไป นะอันนี้ ยังไม่ใช่โช้คแบบหัวกลับหรือ upside down ถ้าเป็นหัวกลับหรือ upside down ขั้นตอนเครื่องมือ จะเยอะกว่านี้ และราคาอะไหล่ของโช้ค upside down ก็จะทำไมด้วยครับพี่ปุ้ย
สูงด้วย
สูงด้วยแพงกว่า อะไหล่แพงถอดประกอบยาก ค่าแรงก็ต้องทำไมครับ
แพงด้วย
แพงด้วย นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็รอติดตามขั้นตอนการประกอบคาร์บูเรเตอร์โซนิกต่อ นะขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ